สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอีฟอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนหน่วยขยับกายสบายชีวีค่ะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ประโยชน์ของการพักผ่อน 1. เสริมสร้างสมาธิและความจำ 2. ช่วยให้อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใส 3. สุขภาพร่างกายแข็งแรง ประโยชน์ของการออกกำลังกาย 1. ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต 2. ส่งเสริมความแข็งแรงของร่างกาย 3. ช่วยควบคุมน้ำหนักตนเอง และ 4. ยังช่วยให้เรานอนหลับสบายด้วยนะคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีมากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายกันบ่อยๆนะคะ การปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อน การเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเอง 1. เลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับอายุของตนเอง 2. การแต่งกายให้เหมาะสมกับชนิดของการออกกำลังกาย เด็กๆจะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ 3. การดื่มน้ำ เวลาเด็กๆกระหายน้ำมากๆ เด็กๆไม่ควรดื่มน้ำมากจนเกินไป เพราะจะทำให้เด็กๆจุกหรือปวดท้องได้นะคะ การปฏิบัติตนในการพักผ่อน 1. การนอนหลับ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยนะคะ 2. การเล่นร่วมกับผู้อื่น จะทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน และอารมณ์ดีด้วยค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนาม ผู้ปกครองควรเลือกเครื่องเล่นที่เหมาะสมกับเด็ก จะได้ไม่เกิดอันตรายนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆขยับกายกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย
Song Kids Channel.
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังสบายส่งเสียงดังพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าส่งเสียงดังพลัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอทำได้ไหมคะ ในช่วงนี้เด็กๆไม่ได้ออกไปเล่นเครื่องเล่นสนาม ไม่ได้ไปปั่นจักรยาน คุณครูแนะนำให้เด็กๆออกกำลังกายง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง หรือเด็กๆจะเปิดเพลงเต้นที่บ้านก็ได้นะคะ เด็กๆจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วกลับมาพบกับคุณครูอีฟใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ